คันเขาดีหลาย อ้ายเป็นคนเลวให้ก็ได้ เอ้ยสาวไปมันก็นานรักแต่ว่า
มึงย่านตายบ่ แล้วถ้าสมมุติว่า ความตายมันบ่แม่นจุดจบล่ะ
เสียง มีเสียงบ่น้อยอยู่นี่น่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปแน่เด้อครับ
นะสามสองหนึ่ง
เหลือเชื่อเกินคาดกับปรากฏการณ์สัปเหร่อ fever ทำไมผมถึงต้องใช้คำว่าเหลือเชื่อ เพราะในวันที่เราได้เห็นตัวอย่างสัปเหร่อครั้งแรก เราคิดว่าหนังเรื่องนี้คงเป็นแค่หนังผีตลกธรรมดาเรื่องหนึ่ง และก็คงทำรายได้ไม่ถึงกับเจ็บตัว แต่มันเกินที่เราคาดคิดไปมาก มากเกินมากเลยด้วยซ้ำ เพราะไอ้คำว่ามากของเรามันอยู่ตั้งแต่ สามร้อย ล้านแล้วครับ ไม่คิดว่ามันจะเกินมากมาแถมยังทะยานไปเรื่อยๆ ไม่มีแววแผ่ว จนถึงตอนนี้ครับไม่เรียกว่าหนังแห่งปรากฏการณ์ก็ไม่ได้ เพราะสัปเหร่อที่ทุนสร้างเพียงแค่ สิบ ล้านนิดๆ ฉายไป สิบแปด วันทำเงินทะลุ ห้าร้อย ล้านไปเป็นที่เรียบร้อย อ้อครับ ขอเกริ่นไปก่อนหน้านี้นิดนึง ก่อนนี้ผมได้ทำคลิปสัปเหร่อ สามร้อย ล้านไปครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ของท่านหนึ่งยิงคำถามมาว่า ถ้าหนังไม่เป็นกระแสแรงแบบนี้น้าเดี่ยวจะทำคลิปสัปเหร่อไหม ทั้งที่หนังมันก็เข้าไปสักพักหนึ่งแล้ว ผมก็เลยชี้แจงไปแบบนี้ครับว่าผมนั้นเคยพูดถึงสัปเหร่อก่อนหนังเข้าฉายไปครั้งหนึ่งแล้วครับ และถ้าหากผมจะเกาะกระแสก็คงเกาะที่ หนึ่งร้อย ล้านกับ สองร้อย ล้านไปแล้ว จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับของการทำคอนเทนต์หนังที่คนทำคอนเทนต์ก็ต้องทำหนังที่กำลังเป็นกระแสครับ แต่เอาจริงๆ The Final Cut ไม่ต้องรอให้หนังเป็นกระแสหรอกครับ ถ้ามีจังหวะหรือโอกาสช่องนี้ก็จะพูดถึงหนังไทยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว และสำหรับหนังสัปเหร่อ The Final Cut ทำคลิปพูดถึงไม่ใช่เพราะกระแสครับ แต่เป็นเพราะอยากบันทึกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการหนังไทยไว้ในช่อง The Final Cut นั่นคือคำตอบของผมที่ให้ไปครับ แล้วยังมีทิ้งท้ายไว้อีกว่าถ้าหากสัปเหร่อทำได้ถึง ห้าร้อย ล้าน ช่อง The Final Cut ก็จะทำคลิปพูดถึงหนังเรื่องนี้อีกครั้ง ครับนั่นจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับแล้วก็ไม่ได้คาดคิดด้วยว่าจะได้มาทำเร็วขนาดนี้ต้องขอขอบคุณคำถามจากคอมเมนต์นั้นด้วยครับที่เข้าใจในสิ่งที่น้าเดี่ยวอธิบายไป และเอาตรงๆผมชอบคำถามที่เจือความเคลือบแคลงแบบนี้มากเพราะนอกจากจะทำให้ผมได้ชี้แจงในสิ่งที่หลายๆคนก็สงสัยอยู่เหมือนกันมันก็ยังทำให้ผมได้แสดงตัวตนของความเป็น The Final Cut ให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นด้วยครับ ทีนี้กลับมาที่สัปเหร่อตอนนี้ทำรายได้ไล่หลังหนังทำเงินอันดับหนึ่งของไทยอย่างพี่มากพระโขนงแล้วนะครับที่นับเฉพาะรายได้ฉายเชียงใหม่กรุงเทพและปริมณฑลพี่มากพระโขนงนั้นทำไปห้าร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทส่วนรายได้ประมาณการทั่วประเทศอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทครับใช้เวลาเข้าฉายสองเดือน ส่วนสัปเหร่อตอนนี้สิบแปดวันห้าร้อยล้านไม่รู้ว่าถ้าฉายไปเรื่อยๆจนจบโปรแกรมฉายสัปเหร่อจะทำสถิติไว้ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับหนังสัปเหร่อก็ fever มากๆในประเทศลาวกลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดที่ฉายในสปป.ลาวเลยครับแซงหน้าทั้งอวตารกับอเวนเจอร์ อ้อไหนจะมีนายทุนลงทุนซื้อหนังสัปเหร่อไปฉายที่เกาหลีอีกนะครับว่ากันว่าค่าตั๋วดูสัปเหร่อที่นั่นสูงถึง หนึ่งแสน วอนหรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อที่นั่งเลยทีเดียวครับ มาไกลมากจริงๆจากหนังตลกที่จ่ารอดเที่ยวไปจีบสาวร้อยคนเล่าพล็อตตรงๆไม่ค่อยมีข้อคิดแต่พอเวลาผ่านหนังของทีมงานนี้ก็ค่อยๆคมคายขึ้นในแต่ละภาคจนมาถึงสัปเหร่อที่กลายเป็นหนังที่เล่าได้อย่างซับซ้อนและลึกซึ้งมีนัยยะปรัชญาซ่อนอยู่ในทุกจังหวะของเรื่องที่ผู้กำกับต้องเตนั้นได้ซ่อนสิ่งที่ต้องการเปิดเผยเอาไว้ในหนังและว่ากันว่ามันมีอยู่สิบห้าอย่างสิบห้าจุดความน่าสนใจนี้เลยเกิดกลายเป็นกระแสกลับไปดูซ้ำครับเพื่อไปหาและตีความสิ่งที่หนังอยากบอกจริงๆ นั่นคือสิ่งที่ได้จากหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาทีของสัปเหร่อฉบับฉายโรงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านาทียังตื่นตาตื่นใจขนาดนั้นเลยแล้วถ้าได้ดูฉบับเต็มแบบสี่ชั่วโมงที่ผู้กำกับต้องเตบอกว่าเสียดายมากๆที่ตัดเนื้อหาออกไปแถมตอนตัดนั้นตัวเขาเองก็เลือกแทบไม่ได้เลยครับว่าจะเอาส่วนไหนออกดีควรจะลดทอนเส้นเรื่องของใครออกไปบ้างจนมาได้ฉบับที่เราได้เห็นในโรงหนังครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสเรียกร้องว่าอยากดูสัปเหร่อฉบับต้องเตคัท ครับผมว่าในอีกร้อยกว่านาทีที่เหลือนี่คงมีอะไรหลายๆอย่างให้ดูให้ขยายความอีกเยอะเลยนะครับอย่างน้อยกับเส้นเรื่องของตัวละครอื่นๆที่จะปูไปสู่ภาคต่อไปก็น่าจะมีเล่าอยู่ในส่วนที่ถูกตัดออกซึ่งตอนนี้มันก็ทำให้ผมนึกจินตนาการไปถึงการปูไปสู่ภาคแยกของตัวละครอื่นๆอย่างเรื่องราวของตัวละครบักมืดกับหัวหน้าห้องที่ผมมองว่าสองตัวละครนี้จะเป็นสองตัวละครที่สามารถส่งต่อเรื่องราวของไทบ้านไปสู่คนรุ่นใหม่แอบมองไปถึงพล็อตของตัวละครทั้งสองที่อาจจะได้ไปใช้ชีวิตในกรุงเทพหัวหน้าห้องไปเรียนมหาลัยบักมืดไปทำงานในกรุงเทพวางเรื่องให้เป็นแนวโรแมนติกดราม่าก็ยังได้อารมณ์เหมือนผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะประมาณนั้นยิ่งดีเลยครับเพราะจักรวาลชีวิตไทบ้านสามารถไปได้ทุกมุมมองของความเป็นมนุษย์จริงๆ
ฉันต้องยอมละลายเพื่อเธอ ล้อมหัวใจที่เคยแข็งแกร่ง
ครับ ถ้าเปรียบจักรวาลไทบ้านกับ Marvel Universe บักมืดและหัวหน้าห้องก็คงจะเปรียบเสมือนตัวละครปีเตอร์พาร์เกอร์กับเกวนสเตซี่ของ Marvel ที่กำลังรับไม้ต่อจากอเวนเจอร์รุ่นพี่นำพาจักรวาลในก้าวต่อไปอีก อ้ออีกหนึ่งภาคแยกที่หลายคนพูดถึงเหมือนกันก็คือตัวละครใหม่ของจักรวาลนี้ครับ อย่างตัวละครของเจิดที่ตอนนี้ก็ดังไม่แพ้คนเก่าๆ แต่ที่ผมแอบเชียร์อยู่จริงๆก็หมอแจ็คกับหมอปลาวานครับ อยากให้มีภาคแยกที่ให้เส้นเรื่องของหมอแจ็คได้ใจของหมอปลาวานกลับมาบ้างสักนิดก็ยังดี
กูบอกให้มึงเปิดใจให้กู
เป็นหมู่กันสิมาฮักกันได้จั่งใด
กูบ่เคยอยากเป็นหมู่กับมึงจักเทื่อ
แนมเห็นสู่อย่าง นอกจากคนข้างๆหัวใจมึง สูงส่ำใดนอจังสิไปเธอในสายตา
แล้วคุณคุณล่ะครับ อยากดูเรื่องราวของตัวละครไหนแยกออกไปอีก แต่ที่แน่ๆครับ ตอนนี้ line up ที่เหลือของจักรวาลไทบ้านที่เตรียมไว้แล้วมีดังนี้ครับ อันแฟนที่เป็นเรื่องราวต่อไประหว่างเซียงกับปริมครับ แล้วก็มีทนายตาบอด มีมืด On the Rock ต่อด้วยเดอะป่องและไทบ้าน The Series ภาคที่สาม
ของโปรดป่องไง
นี่ใครใช้ให้มาเนี่ย
มาเอง
กลับได้แล้ว แถวนี้ไม่มีควายให้หรอก
เมื่อกี้พูดถึงไทบ้านกับมาเวล นอกจากจะมีภาคแยกของแต่ละตัวละครเหมือนกันแล้ว จักรวาลไทบ้านก็ยังมีบุคคลที่เป็นเหมือนปู่สแตนลีย์ที่ไปเป็น cameo อยู่ในทุกเรื่องของหนัง นั่นก็คือคุณโต้ง สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ ซึ่งก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยอุดหนุนความสำเร็จของกลุ่มไทบ้านเดอะซีรีส์มาตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา จนพวกเขาได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ในวันนี้ กับคุณโต้งมีใครจำแกได้บ้างครับ ว่าแกเล่นเป็นอะไรไปบ้างในหนังไทบ้านเดอะซีรีส์โต้งสิริพงษ์ปู่สแตนลีย์แห่งจักรวาลไทบ้าน หรือจะเรียกให้เท่ขึ้นไปอีกก็ได้ครับว่านี่คืออีกหนึ่งตัวแปรจากเส้น Timeline ศักดิ์สิทธิ์จากซีรีส์โลกิอีกก็ได้ครับ ก็หยิบยกมาพูดคุยพอให้ได้มีอะไรพูดถึงกันนะครับอ้อมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึง มันคือความละเอียดทางด้านความรู้สึกของผู้กำกับต้องเต ที่เขายอมถอดซีนที่ดีที่สุดซีนหนึ่งออกจากตัวหนังฉบับโรงครับ คือซีนระหว่างเจิดกับสัปเหร่อศักดิ์ที่มีอยู่ใน เอ็ม วี เพลงยื้อคุณโต้งผู้อำนวยการสร้างได้ให้สัมภาษณ์ไว้ครับว่าเหตุผลที่ต้องถอดซีนนี้ออกก็เพราะด้วยเนื้อเรื่องที่พาอารมณ์ของคนดูมาถึงจุดที่มันเศร้ามากๆ และถ้าหากปล่อยให้คนดูได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นในซีนนี้มันจะเศร้าเกิน ต้องเตไม่อยากให้คนดูได้เห็นอะไรที่มันเศร้าขนาดนี้ เพราะเขากลัวครับว่าคนดูของเขาจะดาวความรู้สึกจนเกินไป แล้วถ้าหากมีคนที่เป็นซึมเศร้าได้เข้ามาเห็นนั่นก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ สิ่งนี้ทำให้เราได้เห็นว่าผู้กำกับคนนี้เขาละเอียดอ่อนมากตัวหนังเขาให้ความสำคัญอยู่แล้ว แต่ที่ต้องเตมองว่าสำคัญกว่านั่นก็คือความรู้สึกของคนดูครับ ครับสัปเหร่อฉบับต้องเตคัทคงต้องลุ้นกันครับว่าทีมสร้างจะทำออกมาให้เราได้ดูกันไหมถ้าพูดถึงรายได้สัปเหร่อต้องเตคัทน่าจะกลับมาทำเงินให้กับทีมไทยบ้านได้อีกแน่นอนเพราะจากที่ได้ฟังต้องเตผู้กำกับสัมภาษณ์รายการต่างๆเห็นเขาบอกว่าเขาเสียดายทุกซีนทุกเส้นเรื่องที่ตัดออกไปเพราะมันมีความหมายต่อหนังมากนี่แหละต้องเตคัทฉบับสี่ชั่วโมงความยาวขนาดนั้นถ้าเราได้ดูอาจมีบ้างครับที่เป็นช่วงเอื่อยของเรื่องแต่ถ้าใครต้องการเข้าไปเสพปรัชญาผ่านมุมมองของผู้กำกับที่เข้าใจความลำบากของชีวิตอย่างถึงแก่นสัปเหร่อสี่ชั่วโมงคุ้มค่าที่ได้ดูแน่นอนครับและถ้าหากมีฉบับต้องเตคัทออกมาจริงๆจะฉายทางไหนผมว่าถ้าผมเป็นเจ้าของ Netflix นะผมจะรีบติดต่อทีมสร้างขอซื้อไป stream เลยครับเพราะยังไงเสียฐานแฟนสัปเหร่อก็ต้องแห่ตามไปดูอีกแน่นอน
อีผีบ่ดี อีผีผีบ้า มึงหลอกผู้เฒ่า มึงบ่มีทางเจริญดอก
โอเคครับทุกคนที่รักในการดูหนังไทยผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินกิจกรรมการเสนอชื่อหนังไทยให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติในทุกๆปีผมคิดว่าในอนาคตไม่ว่าจะใกล้หรือไกลหนังเรื่องนี้ก็คงจะได้บรรจุเป็นมรดกของชาติเช่นกันครับเพราะคุณค่าในการบันทึกคติหรือวัฒนธรรมในห้วงเวลาหนึ่งที่ยุคเก่าและยุคใหม่มาบรรจบกันได้อย่างสร้างสรรค์น่าสนใจและยังมีการเก็บภาพของพิธีกรรมความตายของไทยไว้อย่างที่หนังน้อยเรื่องมากที่จะพูดถึงและด้วยคุณสมบัติที่กล่าวมาผมคิดว่าสัปเหร่อสมควรที่จะได้เป็นหนึ่งมรดกภาพยนตร์ของชาติครับ ครับคุณผู้ชมอย่าจมปลักกับความรักที่มันตายจากเราไปแล้วจนลืมเหลียวแลคนที่เขาอยู่ข้างๆถ้าหากมีเวลาจงพาครอบครัวไปกินของดีๆบ้างนะครับเพราะคงไม่มีใครอยากแทนความรู้สึกของคำว่าสายเกินไปด้วยการไปเคาะโรงเรียกคนที่ไม่ได้ยินเราแล้วมากินข้าวและจงรีบทำตามความฝันให้สำเร็จอย่าไปคิดว่ายังมีเวลาเหลืออีกเยอะเพราะทุกการก้าวเดินของเรานั้นมันคือการก้าวถอยหลังของพ่อกับแม่ครับ สุดท้ายขอขอบคุณทีมทำหนังสัปเหร่อที่ได้มอบเรื่องราวอันยอดเยี่ยมมอบการตกผลึกในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราทำให้เราได้รู้ว่าเรานั้นไม่จำเป็นต้องมีในสิ่งที่คนอื่นมีบ้างก็ได้เราไม่จำเป็นต้องไปในที่ที่คนอื่นได้ไปไม่ต้องรู้เรื่องในสิ่งที่คนอื่นรู้เรื่องไม่ต้องเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็นบ้างก็ได้จงมีในสิ่งที่เราอยากมีไปในที่ที่เราอยากไปรู้ในเรื่องที่เราอยากรู้และมีความสุขกับชีวิตของเรา ครับนั่นแหละครับสัปเหร่อหนังแห่งสุดยอดปรากฏการณ์ที่ไม่ได้มีให้ได้เห็นกันง่ายๆ
มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเลือก มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ
ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสาย